สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เทพมนตรีลั่นพร้อมถวายฎีการิบเหรียญมาลาตำแหน่งคุณหญิงหากเสรีพิสุทธิ์สุดารัตน์ร่วมแก้มหนึ่งหนึ่งสอง เทพมนตรีประกาศยังเชื่อใจหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยไทยสร้างไทย แต่หากไปร่วมแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็จะถวายฎีกาให้ริบเหรียญมาลาตำแหน่งคุณหญิงเพราะเกินความจำเป็นต้องมี นายเทพมนตรีลิมปะพยอมนักวิชาการประวัติศาสตร์อิสระโพสต์ข้อความพร้อมรูปพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย และคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยในระหว่างแถลงข่าวร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลว่า เหรียญมาลาอันทรงเกียรติยศและตำแหน่งคุณหญิงที่ได้รับพระราชทานมาเป็นเกียรติประวัติของวงตระกูลพวกท่านยังคิดว่าเชื่อใจท่านได้แต่ถ้าท่านตัดสินใจจะเป็นคนไปแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองร่วมกับพรรคก้าวไกล ผมก็มีหน้าที่ถวายฎีกาทูลเกล้าถวายความเห็นให้ริบเครื่องยศเครื่องราชเพราะมันเกินความจำเป็นที่ท่านทั้งสองต้องมี ปัญหาของชาติไม่ใช่มาตราหนึ่งหนึ่งสองทำเรื่องอื่นเถอะครับท่านทั้งสอง ในขณะที่โบจับไตก้าวไกลแก้โทษมหนึ่งหนึ่งสองต่ำกว่าหมิ่นคนทั่วไปไม่ต่างยกเลิกแบบนี้ถูกใจกองเชียร์สุดถอย โบณัฐฐามหัฒนานักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวทางการเมืองโพสต์ทวิตเตอร์ระบุว่าคณะก้าวหน้าชวนยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองพรรคก้าวไกลชวนแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง รายละเอียดไม่ต่างกันมากนัก เพราะร่างแก้ให้เหลือโทษต่ำกว่าหมิ่นบุคคลธรรมดาอีก คือไม่มีโทษขั้นต่ำสูงสุดจำคุกไม่เกินหนึ่งปีและเพื่อให้อธิบายต่อได้ว่าทำไมโทษต่ำกว่าหมิ่นบุคคลธรรมดาอีก เขาจึงเสนอร่างแก้กฎหมายหมิ่นบุคคลธรรมดาให้มีโทษต่ำลงด้วย คือเอาออกจากประมวลกฎหมายอาญาไม่ให้เหลือโทษจำคุกเลยแน่นอนว่าบนเวทีดีเบตเขาไม่ได้บอกคุณ แต่กฎหมายแบบนี้น่าจะถูกใจกองเชียร์สุดถอยอันธพาลออนไลน์ที่ละเมิดคนทั่วไปอยู่ทุกวัน สังคมแบบนั้นเราไม่ต้องการ ทางนี้โบณัฐฐาได้รีทวิตโดยแชร์ทวิตเตอร์รายหนึ่งที่เปิดคลิปแสดงหลักฐานชัดเจนว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนางสาวพรรณิกาช่อวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าต้องการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ